เอากลับทักทายสบายดีสบายดีพี่น้องบอกไปหมดสุขสุขคน พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับบาคำสูน มื้อนี้ก็ มา เฮ็ดกินสู่สะสมกินนะ <laughs> มื้อนี้สิเฮ็ดอันผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูป่าทุกคนได้หมูป่ามามื้อนั้นละแต่ว่ายัง มีท่านหมดอยู่แต่ว่า มีท่านเคยลองเฮ็ดอันผัดกะเพราหมูป่าคือนะสิลองเฮ็ดดูว่ามันสิแซ่บมันสิแซ่บเป็น สิแซ่บคือ ผัดกะเพราหมูธรรมดาอยู่บ่แต่ว่าหมูป่าในซีนมันลายนะพี่น้องนะซีนมันลายเนื้อมันก็ แน่นเนาะแซ่บเนื้อมันนะสิลองเฮ็ด ผัดกะเพราหมูป่าลองเบิ่ง สะสมเพิ่นก็มักกินผัดผัดกะเพรานะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายว่าสะสมเป็นเพิ่นไม่ออกคลิป เพิ่นค่าเฮาโรงเรียน ช่วงนี้เฮาโรงเรียน คันว่างๆก็มามาคำสูนอยู่ กำลังล้างถ้วยล้างเผยอยู่นะ นึ่งข้าว สะสมกะ นี่บ่โอ้ เรียบร้อยจะส้มล้าง ผัดกะเพรานี่ ถะบางใหญ่เลย ก็ออกมาจากตู้เย็น ยังแข็งอยู่นะ ชิ้นหมูกะ หนังมันนะมึงดู หนังหมูป่าแบบนี้นะ โอ้ไอพี่กะ โอ้เผาพอเดียวเอาเพิ่งเผามันนะ ยังแข็งอยู่ถ้ามันนั่น ละลายหน่อยนึงก่อนยัง ยังอันนั้นนะยังซับมุนๆแล้วก็ ผัด ซีนนั่นซีนขาโตมันนะ ซีนขามันเลยได้ไหน เดี๋ยวนี้นะซอย ซอยแล้วกันใช่ไหมนะ ซับก่อนนะซับหมุนๆเลยทุกคนซอยเป็นตอนก่อน
เดินไปนะ
ฮะ
มันไม่ไฟ
เอาช่วย
นึ่งข้าวอยู่เลย
เขาซุกก่อน
ข้าวในเบน
หืม
ข้าวในเบนนึง ยะยะ
อืมนึ่งมีหลาย
ยะไปเลย
ไปดง
เอามันเย็นที่เย็น
เราก็ไปเมื่อค่ำนี่นะ วันนี้ก็สิมาหา ใบกะเพราทุกคนเลย นี่ ใบกะเพราอยู่สวนหลังบ้านบ้านคำสูนนี่นะ ปลูกเองนี่ มีแต่กกกกกะเพราทั้งหมดเนี่ยเบกะเพราทั้งหมดนะ นี่ พูน สามสิกิน มีผักหอมนำ ผักหอมแล้วก็ผัก ผักบงปลูกไว้เนี่ย ผักหอมห่อนี่ไว้เสือลาบ คุณ หัวข่ากะเบลข่ากะ มักใหญ่สูงขนาดแล้วดีขนาดดินมันนี้นะ ดินบ้าน ดินอยู่กลางบ้านดี สาวโน่เพิ่น บ่งผักไว้นะบ่งผักไว้ ผักกาดซ้อม พอพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยปลูกไว้กิน บ่ได้ขายดอกเอาไว้กิน ครัวเรือนนี่นะ โอ้ใบกะเพราก็ ใบใหญ่ขนาด นี่ บางคนก็มัก มักเสื้อน้อยแต่บางคำสูตรมักเสื้อหลายนะมักกินแบบ กินกะเพราแห้ง มักกินแบบแห้งๆเลยเสื้อหลายๆ ผัดกะเพราต้อง เสื้อใบกะเพราหลายๆ
นอกเรือ
วันนี้ก็เอาอัน มะเขือลงเลยทุกคน เจียวก่อนนะเจียวมันหอมก่อน คั่วมันหอมก่อน เอาหมูลงไปเลย ขอน้ำขอน้ำ ซอสพริกหอม ซีอิ๊วดำ น้ำตาล โอ้ ครบสุดเลย เสื้อก็รสดีก็ท้ายโดยใบกะเพรา หอมตัว อืม นี่เหรอ จะได้ลาบู บอก เอามาเลย
ของชุ่มเพิ่นเลย
เอาวันเกิดบ่ อ่ะ จำเวลาจะได้
หาของโคตร
ได้ตุ๊กตาลาบู
กับคนนี้ กับของ กล่องสุ่มมันเลย
เพื่อเอาลายเพื่อเอาเพื่อเอาลายแนวก็ได้
เรา เรา อืม รับลาบูบู
เออ
ลาบูบูกับ
หอมมาชม
จะแล้ว จะหอดจะแล้ว
อร่อยแน่นอน อืมสะสมก่อน ทากินอยู่ <laughs> ได้กินมันชื่อละนะอิ่มละ เบิ่ง กินมึงดู
ดัง
อื้อหือ สุดยอด แซ่บ พร้อมเสิร์ฟนี่ หอมขนาดผู้ชม ขอบกระทะเลย
มันหายากหมูป่า
นี่ นี่นะ นี่เรียบร้อยพี่น้อง กะเพราหมูป่าพร้อมเสิร์ฟ ก่อน เรียบร้อยพี่น้อง ผัดกะเพราหมูป่า กินกับข้าวหุง โธ่โหถ้าชมจัดก่อนละ เอ้า
แซ่บ
ส่วน เอฟ ซี ได้ไหม
มันจะเรียกเลยพี่
อืม <laughs> เห็นเลยแซ่บบ่ นี่ฝีมือปลาคำสูนนะสาวบนัดบ่กินบ่ ฮะกินเฮ็ดไม่ได้ <laughs> ได้แต่หนังเบิ่ง อืม มามา สิบมึงเนาะ สิเริ่มแม่เจ้านะ น่ะกินข้าวหุงเอาเจ้านะกินข้าวหุงเอา
ใส่นะ
เสิร์ฟบ่
ใส่น้อย
ใส่น้อยเนาะอ้าวใส่น้อยก็ใส่น้อยเอา หน่อยนึงสาวบนัด เห็นเลยหัน
ของเอ้ยเชื่อมจุฬา
เออ กินมานี่ อืมเก่งเลย อย่าหาน้ำนะ <laughs> อย่าหาน้ำนะ แบบนั้นเหรอบ่สาวบนัด อืม แซ่บเนาะ เบิ้งขมนะเจอนะ ยกโปเลย นี่ เบิ้ง คำแรงแหงมาน อืม สุดยอด ครับ
อืม มันเบิร์ดได้
อืมแล้วก็บอกกิน กินน้ำ อืม ผัดกะเพรามันเผ็ดนะ อืม ผัดกะเพราต้องกินกะเพราหุงนะ ถ้ากินข้าวเหนียวเนี่ยคนละเรื่องเลยเนี่ย อืม มาตักเลยเด้อ <laughs> เดี๋ยวนัดเพชรแล้วอ่าอ่าละ อืม ฮะ เฮ็ดบ่ไข่ดาวกินบ่ไข่ดาว ฮะ กินไข่ดาวเนาะ หมดถ้วยหนึงละเติมอีกละ
สู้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 
โอ้ชูๆอีก เน้นแข่งกินลายนะ
สู้
เออ
ไม่ได้
มีแม้นแข่งกินลายได้ชูๆแล้ว นี่กะเพรานี่ อืม กะเพราเลย อืม อืม แซ่บ
อืม แซ่บ
ให้แบบ อืมเผ็ดแบบถึงพริกถึงขิงเลย แบบนี้ขอผัดกะเพรา อืม กินน้ำแขนละ อืม
เออเออแต่เป็นวัดเห่าเป็นไข้แห้งเสียแต่เป็นวัดแห้ง
มา อืม มาน้ำหลัง ดีนะจงไว้เออ
เสร็จโจร
เอาไปเลยนะ
ว้าเดี๋ยว ยังหมดแล้วแหล้ว
ให้เรา
หืม เห็นเลย
แซ่บ เผ็ดอ่ะ
หืม เผ็ดเลยแซ่บผัดกะเพราเนาะชม <laughs> เออนะผัดกะเพรา
อืมแซ่บแซ่บ
ผัดกะเพราหมูป่า
แบบนี้เนี่ยผัดกะเพราเลย ต้องเผ็ด จี๊ดจ๊าด
เปิดปากกระเป๋ากีเพชรอิลี
ฮะ
จีจัดอาจจะจัดจุดได้
เปิดปากกระเป๋าอีเพชรอิลี
โดน ให้ใครจ้ะนี่
อือหือ
อืม
น่าง่ายกว่าไหมแล้วบนนั้นน่ะ น่าง่ายไง
บอกว่า
อิ่มละ เออ
เฟียมันก็ สู้สู้
หืม
สู้สู้
สู้
เออ เจ็บอีเย็บได้จริงจิก
ๆบ่เห็น อ่าครับแพะ
จะกินน้ำอันนี้แหละ
น้ำเหรอ ยาละ บอก ไม่อยากไว้ก็ได้
หาแนวมาแก้มไม่ก็
อย่าถอยอย่าถอย <laughs> น้ำตาย้อย เอา โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้กับเบิ่งสภาพแต่ละคนกับ มาคำสูนก็คืออะไรแค่ย้อยแล้วนะแต่ส้มมันก็เริ่มย้อยละ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้คลิปนี้ก่อนเด้อพี่น้องขอไปทุกคนเนาะ สำหรับคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พรให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพเข้มแข็งอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย.